ณ รัฐมัธยประเทศอินเดีย
ฮ่าฮ่าเข้ากลางกระบาลเลยเว้ย
สมกับเป็นในความเงินจริงๆ เฮ้ยอยู่นู่น
ไอ้หมาขี้ขโมย ไอ้ลูกหมาวอนตายนะมึง
เฮ้ยตัวนี้แหละที่มันพาความซวยมาให้พวกเรามันจะพาโชคให้พวกเราว่า
เฮ้ยดูสิมันไม่ยอมหนีไปไหนเลยวะเฮ้ยเอาไงดีวะ ก็พ่อแม่พี่น้องมันอยู่นี่ทั้งหมดมันจะไปไหนเลยวะ หนังหมาป่าพวกนี้น่าจะได้ราคาดี
พาเราไปเจอพ่อแม่มันหน่อยดีไหมล่ะ
ปล่อยไปเถอะเดี๋ยวมันก็อดตายเองอยู่ดีแหละ
ลูกหมาน้อยเฝ้ารอเวลา หลายเดือนที่มันฝนกรงเล็บให้แหลมคม หลายปีที่มันลับคมเขี้ยวดุจดั่งใบมีด หมายฉีกร่างเหยื่อที่มันหวัง และเวลานั้นก็มาถึง หมาป่าน้อยบัดนี้ได้เติบโตเป็นหมาป่าหนุ่มที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพละกำลังและความดุร้าย ค่ำคืนจันทร์เต็มดวงคือสัญญาณแห่งการล้างแค้น เช่นเดียวกับวันที่มันสูญเสียครอบครัว
เฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรไหมวะ เสียงตดเขาเองลูกพี่ พวกมึงแดกเหล้าทีไรกูต้องออกมาหิ้วปีกกลับทุกทีนี่ไอ้ยักษ์ไปหลังมาเนี่ยจมกองเยี่ยวอยู่ที่ไหน ว่าแล้วเชียวนอนอยู่นี่เฮ้ยมึงไปแบกมันกลับมาทีสิ ตัวเท่าควายข้าแบกไม่ไหวหรอกพี่ เฮ้ยใครตรงนั้นมาช่วย
อีกเวรนี่เสือมาอีกตัวนึง
เฮ้ยเสียงหมาที่ไหนมาร้องว่าคนจะนอนเว้ย หมาป่า
หมาป่าบุกเตรียมมีดาบเตรียมปืนให้พร้อมทุกคน ระวังตัวด้วยนะพี่
ข้าเนี่ยพรานมือหนึ่งถลกหนังหมามานับพันไอ้แค่หมาหลงถิ่นทำอะไรข้าไม่ได้หรอก เอ็งนั่นแหละที่ต้องดูแลตัวเองเข้าบ้านปิดประตูหน้าต่างให้หมด ไม่ทันเช้าข้าก็กลับมาแล้ว
เหล่าชายฉกรรจ์รวมตัวกันออกไล่ล่าหมาป่า กลิ่นสาบผสมกลิ่นคาวเลือดลอยไปทั่วบริเวณ เหล่าชายฉกรรจ์ต้องตื่นตะลึงกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าจนแทบจะลืมหายใจ ขนอันดำสนิทสะท้อนเงารับแสงเพลิงราวกับใบมีด ดวงตาส่องประกายลุกโชนดังดวงไฟเมื่อต้องแสงจันทร์
หมาปีศาจมาแล้วหนีก่อน
พวกมึงจะหนีไปไหนลงไปอย่าขวางทางปืนสิโว้ย
พรานหนุ่มผู้หาญกล้าล้มลงไร้เรี่ยวแรงจะลุกขึ้นยืนเมื่อเงาดำทมิฬจ้องต่อหน้า กลิ่นสาบของมนุษย์ผู้เข่นฆ่าครอบครัวของมันไม่เจือจางแม้เวลาผ่านไปหลายปี และแววตาดวงนี้ทำให้พรานกล้านึกถึงลูกหมาป่าที่เคยปล่อยให้ตาย
มันเป็นปีศาจแน่ๆตัวมันสูงใหญ่ข้าไม่เคยเจอมาก่อนเลย ยืนซื่อทำห่าเลยว่ายิงสิ
กระสุนพุ่งตรงสู่ดวงใจอย่างไม่พลาดเป้า พรานฉกาจมั่นใจในฝีมือ ร่างทมิฬลุกขึ้นยืน เขาไม่เชื่อสายตาตนเอง เหล่าชายฉกรรจ์ไม่พลาดโอกาสทองครั้งนี้ กำอาวุธแน่นรุมสยบเจ้าหมาป่าในทันทีเพื่อจะได้ชื่อเสียงไว้เล่าขานต่อไป ส่วนพรานกล้าซ่อนเก็บอาการเฉียดความตายไว้ เดินตรงไปหมายบอกว่าข้าคือผู้ชนะ แววตาหมาป่าจดจ้องหาใช่ผู้แพ้ แต่มันกลับเพิ่มทวีความรุนแรงอาฆาตแค้นสุดพรรณนา ฝันร้ายได้จบลงจนกระทั่งในคืนหนึ่ง
ขอข้าดูหน้าลูกน้อย
เหมือนดังฝันร้ายนั้นได้ปรากฏสู่โลกแห่งความเป็นจริงที่ไม่อาจหลับตาตื่นจากความฝัน พรานป่ารับรู้ถึงอนาคตในภายหน้าที่ครอบครัวต้องเผชิญ เขาตัดสินใจย้ายครอบครัวไปปลูกกระท่อมที่ชายป่าหมู่บ้านอันห่างไกลผู้คน จนเวลาผ่านมา 8 ปี ปลาตัวโตเป็นเหยื่อรายใหม่ของเขา ในคืนหนึ่ง นินแอบเฝ้ามองผ่านซีกหน้าต่าง จ้องมองอย่างตั้งใจจากมุมมืด ตั้งแต่เริ่มจำความได้ ภาพชินตามักเห็นผู้เป็นพ่อชำแหละแร่เนื้อในยามค่ำคืน ท่ามกลางแสงจันทร์ ทุกครั้งมันทำให้หัวใจเต้นสั่นระรัว หวังว่าวันหนึ่งจะเป็นอย่างพ่อ ผู้เป็นแม่ทั้งประหลาดใจและดีใจในเวลาเดียวกันสวมกอดกล่าวขอบใจที่เขาสามารถหาอาหารมาให้กับครอบครัว กลิ่นไอจากตัวแม่คือความสุขทำให้นินอยากหยุดเวลานี้ไว้นานๆ จากวันนั้นเขาได้ออกล่าเหยื่อที่ยากขึ้น ใหญ่ขึ้น หรือมันน่าจะอร่อย
อันนี้กินไม่ได้นะลูก
เด็กน้อยมีชื่อว่านิน เขาไม่สามารถพูดจาได้เหมือนกับเด็กปกติ ไม่มีเพื่อนไม่มีใครรู้จัก เขามีเพียงพ่อกับแม่เท่านั้น เด็กน้อยมักเฝ้าดูและสังเกตรอยยิ้มของแม่ เมื่อเวลาที่พ่อกลับมาจากการล่าสัตว์พร้อมกับเหยื่อชิ้นโต เขาคิดว่าสิ่งนี้คือความสุข เฮ้ยพวกเรา มันอยู่นั่นไง ยามหมู่บ้านเห็นเงาดำตะคุ่มตะคุ่มอยู่ หมายเป็นสัตว์ร้ายที่เฝ้ารอ บัดนี้พรานป่าดุจผีร้ายเข้าสิงกระชากตัวลูกชายไปขังไว้ในกระท่อมเก็บซากสัตว์ ผู้เป็นแม่พยายามห้ามปราม กลับถูกตบตีและกำชับ ห้ามปล่อยลูกชายออกมาเด็ดขาด พรานป่ารู้ดีว่าไก่นั้นไม่ใช่ไก่ป่า เพราะเขาออกล่าสัตว์ในป่าทุกวันไม่มีทางที่เขาจะกลับมือเปล่าอย่างแน่นอน ถ้ามีไก่ป่าให้เขาเห็น นินถูกขังไว้หลายวันจนผู้เป็นแม่อดทนต่อไปไม่ไหว
แย่แล้วพี่
ฮะเกิดอะไรขึ้น
ในหมู่บ้านเกิดเหตุการณ์ที่สัตว์เลี้ยงตายปริศนาสภาพราวกับถูกสัตว์ร้ายจู่โจม สร้างความตื่นตระหนกให้กับชาวบ้าน พากันคาดเดาว่าเป็นเสือหรือหมาป่า ชาวบ้านพากันจัดเวรเฝ้าระวังทั่วทั้งหมู่บ้าน
ในหมู่บ้านตอนนี้ได้ข่าวว่ามีสัตว์ป่ามากินนกกินไก่ที่เลี้ยงไว้ เอ็งก็ระวังตัวนะยิ่งเราอยู่ใกล้ๆชายป่าแบบนี้ หมูนี้สัตว์ในป่าก็หายากขึ้นเพราะข้าแก่แล้วมั้งเลยไม่ค่อยได้เนื้อมาฝากเอ็งเลย
พี่มันแก่แต่ดูลูกสิมันเก่งไปหาไก่ให้หลายตัวเลย
นายพรานทิ้งช้อนจนกระทบชามข้าว ด้วยความโกรธ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าก็คืออมนุษย์ที่ร่างกายแดงฉานเต็มไปด้วยเลือด อันตัดกับผิวกายที่เต็มไปด้วยขนสีดำ พรานป่าและเมียตะโกนสุดเสียงวิ่งตามลูกชายที่หายตัวตั้งแต่ชายป่าไล่ไปจนถึงหมู่บ้าน ตอนนี้เขาเจอลูกชายที่กำลังอยู่ในวงล้อมราวกับสุนัขจนตรอกที่ขู่คำรามไม่เป็นภาษา พรานป่าไม่รอช้าเข้าชกต่อยตีปกป้องลูกชายตนเอง พรานป่าคุ้นเคยกับแววตาเช่นนี้เมื่อนานมาแล้ว พรานแก่หรือจะสู้แรงหนุ่มคนหมู่มาก ในขณะนั้นเองเสียงโหยหวนดังก้อง
หยุดเดี๋ยวนี้นะกนิน
พรานป่าบาดเจ็บนอนซมอยู่หลายวัน เมียเห็นอาการแย่ลงจึงออกไปหายาในตัวหมู่บ้านมารักษา หารู้ไม่ว่านี่คือเวลาที่พรานป่ารอคอย
พ่อรักเอ็งนะนิล
เวลาผ่านไป7 ปี
กินสินี่เป็นข้าวทั้งหมดที่เราเหลืออยู่แล้วกินให้หายหิวนะลูกแม่
ผู้เป็นแม่ไม่มีวันที่จะเกลียดลูกตัวเองได้ แม้เขาจะทำให้เจ็บปวดเพียงใดก็ตาม โศกนาฏกรรมเมื่อ7 ปีก่อน เธอต้องฝังศพสามีตัวเอง และหากใครถามถึงพรานป่าเธอก็บอกว่าสามีได้จากไปเพราะพิษไข้ป่า ส่วนลูกชายนั้นก็เสียสติวิ่งเตลิดหายไปในป่าลึก ตอนนี้เธออยู่เพียงลำพังอย่างโดดเดี่ยว สมบัติที่สามีหามาได้ถูกนำไปขายทีละชิ้น รวมทั้งปืนคู่กายของสามีเธอด้วย เพื่อแลกมาเป็นข้าวปลาอาหารเลี้ยงดูชีวิตที่เหลือของเธอและลูก จนสมบัติที่ติดตัวหมด เธอทำงานอย่างหนักรับจ้างซักเสื้อจนร่างกายทรุดโทรม นี่คือสมบัติชิ้นสุดท้ายที่เธอเหลือไว้ เธอใช้มันเป็นของดูต่างหน้าสามีผู้ล่วงลับ พ่อค้าหน้าเลือดกดราคามีดที่ดูเก่าสนิมเกลอะกรัง หากแต่ในใจกลับระริกระรีที่ได้มีดเล่มนี้ที่เคยได้ยินชื่อเสียงว่าเป็นของนายพราน ผู้สังหารปีศาจหมาป่าเมื่อหลายสิบปีก่อน เธอเกิดเปลี่ยนใจยอมเก็บมีดของสามีไว้แล้วจากไปโดยแม้พ่อค้าจะเสนอเงินจากเดิมหลายเท่าก็ตาม ดังเคยมีผู้กล่าวไว้ว่า ความอยากได้อยากมีของผู้เป็นมนุษย์ไม่มีที่สิ้นสุด พ่อค้าเจ้าเล่ห์ส่งลูกสมุน จอมโจรเด็กแสบติดตามไปลักขโมย ระหว่างที่เธอออกไปทำงานซักผ้าจอมโจรเด็กน้อยเข้ามาภายในบ้านหรือค้นมีดตามคำสั่งผู้เป็นนายโจรน้อยนึกขึ้นได้ว่าแอบเห็นเธอเข้าไปในกระท่อมหลังบ้านของเธอก่อนจะออกไปอาจจะเป็นที่ซุกซ่อนของที่มันต้องการก็เป็นไปได้ สันดานโจรไม่รอช้า รีบตรงไปโดยเร็ว หารู้ไม่ตนเองกำลังย่างก้าวสู่ความตายอันแสนทรมาน ผู้เป็นแม่เมื่อมาถึง กลับได้เห็นภาพสยดสยองและความเป็นจริงที่ว่ากรงนั้นไม่สามารถกักขังตัวลูกชายของเธอไว้ได้ ปีศาจร้ายที่เคยสังหารสามีไม่เคยเลือนหาย มันพร้อมจะกลับมาทุกเมื่อที่มันต้องการ มีเพียงเธอเท่านั้นที่จะหยุดมันลงได้
กินซะสินี่เป็นข้าวทั้งหมดที่บ้านเราเหลืออยู่ กินให้หายหิวนะลูกแม่
ยาเบื่อผสมในข้าวออกฤทธิ์ไม่รอช้า ผู้เป็นแม่ไม่อาจทนดูลูกชายทุรนทุรายตายอย่างทรมาน คมมีดเล่มเดิมปักลงที่อกหมายจบชีวิตลูกชายให้หลุดพ้นจากความเจ็บปวด เลือดและน้ำตาไหลริน นินจ้องมองแม่อย่างสับสนกับสิ่งที่ผู้เป็นแม่กระทำกับตน น้อยใจในโชคชะตาที่ผู้ให้กำเนิดต้องการฆ่าเขา ความเจ็บปวดความเสียใจเปลี่ยนเป็นความโกรธแค้น กลิ่นของความสุขจากตัวแม่มันไม่มีอีกต่อไป ผู้เป็นแม่สิ้นลมหายใจ ส่วนนินพยุงร่างออกจากกรงที่เป็นเสมือนบ้าน เรื่องราวทั้งหมดคือโศกนาฏกรรมปิตุฆาตมาตุฆาตคำเรียกขานเขาว่าเป็นปีศาจคงไม่มีคำใดที่จะเหมาะสมและความตายอันทรมาน คือจุดจบที่สมควร เสียงลมโหยหวนราวกับเสียงเห่าหอนของหมาป่า แสงจากพระจันทร์เต็มดวงกำลังถูกกลืนกินด้วยเงาดำ ม่านหมอกสีดำแพร่กระจายไปทั่วทั้งพื้นฟ้าและบางสิ่งปรากฏตัวต่อหน้า
ปวดอยู่ใช่ไหม ทรมานอยู่ใช่หรือเปล่า ถ้าอยากหลุดพ้นก็จงยอมรับสิ่งนี้
นิลยอมรับพลังของมันอย่างเต็มใจ บัดนี้เขาได้ละทิ้งร่างกายจิตใจในส่วนของความเป็นมนุษย์จนหมดสิ้น
ต่อแต่นี้ชื่อของเจ้าคือ nylcan
ณ เวลานี้สัตว์ร้ายรับรู้ถึงพลังอำนาจของผู้ที่จะมาเป็นนายของมัน และเขายินยอมทั้งกายและใจรับใช้เจ้านายผู้มอบชีวิต ไม่มีอีกแล้วบ้านอันสงบสุข nylcan ก้าวสู่ความมืดมิด เพราะที่นั่นคือบ้านหลังใหม่สำหรับเขา